สวัสดีครับพบกับผมบอสพอจากช่องบอสพอ Channel นะครับ ตอนนี้บอสพอก็อยู่ในเกม Mu Classic นะ สำหรับ วันนี้จะทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ คลิปล่าสุดเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่บอสพอทำไปนั่นก็คือ การ ทำวิญญาณหิมะรุ่งอรุณให้เป็น หนึ่งดาวม่วงนะครับ คลิปวันนี้ ดูก่อนจะทำ จอมมารจูออนไฟนะครับให้เป็น สองดาวม่วงนะ มาดูว่าคุณสมบัติของจอมมารจูออนไฟ เมื่อเป็นสองดาวม่วงหรือ เจ็ด เจ็ดดาวอ่าเพราะว่าปกติสัตว์เลี้ยงสีแดงนะครับ เวลาเราอัญเชิญมา ในคราวแรกนะ ในคราวแรกนะครับจะเป็น สัตว์คีโอ้ยไม่ใช่สัตว์คีสัตว์เลี้ยงสีแดงห้าดาวนะครับห้าดาว โอเค เราอยากดูว่าหลังจากที่ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของเรามาดูตรงคำว่าพิเศษนะครับตรงหน้า skill มาดู skill คำว่าสัตว์เลี้ยงจูออนไฟนี่จะเป็น skill ที่มีชื่อว่า ไฟไล่ล่านะครับเลเวลปัจจุบันก็คือเลเวลหกนะไฟไล่ล่าเลเวลหกนะครับ ส่วนที่ จะแตกต่างเพิ่มเติมขึ้นมาถ้าหากเราอัพเลเวลก็คือตรงนี้นะครับ ใช้ไฟไล่ล่าโจมตีสร้าง damage skill ห้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าถ้าหากเรา จากบวกหกไปบวกเจ็ดนะครับ skill ไฟไล่ล่าจากห้าร้อยสิบ จะกลายเป็น skill ห้าร้อยสี่สิบนะครับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้ออฟบอสพอก็จะ อัพ จวนไฟนะครับให้เป็น เจ็ดดาวนะครับเจ็ดดาวดูซิพลังรบจะเพิ่มขึ้นน่าจะนิดหน่อยนะอันนี้ ดูซิ อืมอืมอืม เอาใหม่เอาใหม่ลบไปก่อน หนึ่ง หนึ่งล้าน ห้าร้อยห้าสิบแปดล้านนะครับ สี่แปด ห้า สี่ เก้าหกนะ โอเคเดี๋ยว จะอัพสัตว์สัตว์เลี้ยงนะ จากหกดาวเป็นเจ็ดดาวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะพอเป็นแนวทางในการเล่นนะครับตอนนี้ จอมมารจูออนไฟนะครับซึ่งบอสพอก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาตรงช่องอัปเกรดดาวเลยนะครับ แล้วก็เลือกสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการอัปเดตอัปเกรดนะครับอุปกรณ์ในการอัปเกรดจอมมารจูออนไฟจาก หกดาวเป็นเจ็ดดาวหรือเป็นสองดาวม่วงหนึ่งดาวม่วงเป็นสองดาวม่วงอุปกรณ์ก็คือ ห้าดาวนะครับ ห้าดาวสองตัวที่เป็นธาตุไฟนะครับ บอสพอก็เตรียมเรียบร้อยแล้วก็ห้าดาวธาตุอะไรก็ได้สี่ตัวนะครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ธาตุไฟอย่าไปเอานะ <laughs> เจ๊งพอดีเลยเนี่ย โอเคได้สี่ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เลเวลสูงสุดมันจะเพิ่มขึ้นขึ้นด้วยนะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ เลเวลสูงสุดก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ และก็ เอช พี เพิ่มจาก สี่หมื่นแปดพัน เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน Defense จาก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จะกลายเป็น สองพันสองร้อยห้าสิบ Attack จาก สามพันห้าร้อยยี่สิบ จะกลายเป็น ห้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะได้ skill จากเลเวลหกเป็นเลเวลเจ็ดจากนั้นบอสพอก็จะทำการอัปเกรดเลยนะครับ อัปเกรดเลย พลังรบขึ้นไปโอ้โหเป็นแสนเลยนะเนี่ยจริงไหม ลองดูกัน หนึ่งห้าแปดนะครับก็เป็นหนึ่งห้าแปด สี่กลายเป็นหกศูนย์เก้าโอ้โห หกศูนย์เก้า หนึ่งหกศูนย์นะครับก็แสนกว่าเนาะ แสน แสนหก แสนหกก็ตามที่มันบอกเมื่อกี้นะฮะแต่ลืมไปแล้วว่ามันบอกว่าก็ประมาณแสนหกนะครับอัปเกรดดาว แล้วก็มาดู skill สิ มาที่หน้าต่าง skill นะครับพิเศษนะ อ่า จากเลเวลไฟไล่ล่าเจ็ดนะครับ ตอนนี้เจ็ดแล้วจะเป็น skill เพิ่มเป็นห้าร้อยสี่สิบจากห้าร้อยสิบแล้วก็ถ้าอัพเลเวลถัดไป จะเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับจากห้าร้อยสี่สิบ ก็ประมาณเลเวลละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าการอัปเกรดจาก เนี่ย สองดาวม่วงเป็นสามดาวจะใช้อะไรอ้อก็จะใช้ หนึ่งดาวม่วงธาตุเดียวกันและก็ หนึ่งดาวม่วงธาตุอะไรก็ได้นะฮะอีกสองตัวนะครับซึ่งบอสพอก็มีหนึ่งดาวม่วง ตัวหนึ่งแล้วนะ หมีแพนด้าที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ รอดูนะครับว่าจะได้ทำเมื่อไหร่เพราะว่าเรื่องของการเก็บสะสม บัตรอัญเชิญนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ บัตรอัญเชิญทุกอย่าง บอสพอก็หามาจากกิจกรรมลีกทองคำนะครับที่จะมี ในวันพุธและก็วันเสาร์นะครับก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับ ก็สะสมมาก็ เพื่อที่จะมาใช้อัญเชิญสัตว์เลี้ยงเพื่อเพิ่มพลังรบของเรานะครับขยันขยันหน่อยนะ สายเติมน้อยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่า คงจะพอมีประโยชน์บ้างวันนี้ก็สวัสดีครับ